สวัสดีครับ ผมช่อง Turkey Channel นี่ผมจะมาทำคลิป 5 อันดับ Nikke ผู้เล่นใหม่ควรรีหาช่วงครบรอบ 3 ปี ตัวเกม Nikke กำลังจะครบรอบ 3 ปีแล้วในวันที่ 30 ตุลาคมนี้นะครับ ก็มีผู้เล่นใหม่กำลังจะเข้ากลับเข้ามาเล่นกันเยอะเลย แล้วก็มีผู้เล่นเก่าที่กำลังจะกลับเข้ามานะผู้การเก่าๆที่หนีไปจาก ARK หนีไปเกมอื่นไปนานนะครับกำลังจะกลับเข้ามา แล้วกลับเข้ามาปุ๊บโอ้โหงงไปหมดเลยว่าตัวละครแบบเยอะปกติก็เยอะอยู่แล้วนะถ้าใครไม่ได้เล่นมาหลายๆวันหลายๆปีเนี่ยหลายๆเดือนเนี่ยก็ยิ่งเยอะกว่าเดิมอีกนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาสรุป 5 ตัวละครที่เก่งที่สุดในช่วง meta ช่วงนี้นะครับ เพื่อจะเป็นตัวเลือกในการที่เราจะเลือกค้นหา นิเกะมาร่วมทีมของเรานะครับผมวันนี้ก็มาชมกันได้เลยครับ ก็มาเริ่มต้นที่ตัวละครใหม่ล่าสุดอย่างนายูตะนะครับผมเป็นตัวละครระดับ Pilgrim นะครับเป็น burst 2นะก็ เอาจริงๆแล้วคลิปตอนนี้ที่ผมทำคลิปนี้เนี่ยข้อมูลของตัวนายูตะเนี่ยจริงๆแล้วยังไม่ค่อยมีนะครับผมแต่ที่เอามาขึ้นเป็นอันดับหนึ่งเพราะอะไรนะครับตัวเกมเนี่ยครบรอบทุกๆครบรอบเนี่ยไม่ว่าจะ1ปี2ปีปีครึ่ง2ปีครึ่งแล้วก็ตอนนี้ครบรอบ3ปีเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยตัวครบรอบเนี่ยไม่เคยกาเลยสักตัวเดียวนะครับผมมันมีเครดิตมากๆนะครับเพราะในตัวละครใหม่ที่จะมาเนี่ย เรายังมีข้อมูลได้ไม่เยอะนะครับดูจาก footage ที่เห็นแล้วเนี่ยก็จะเป็นตัวละครเหมือนว่าจะเป็นตัวละครตัว buff นะครับแต่ว่ามีทำ damage ทั้งสนามตลอดเวลาด้วยตอนที่กด burst ตัวกด burst skill นะก็จะมีแบบ ทำ damage ทั้งสนามแบบเรื่อยๆนะเพราะถ้าใครที่มาเล่น ID ใหม่ๆเลยเนี่ยที่ต้องการที่จะมาพามาแบกด่านอะไรพวกนี้เนี่ยก็น่าจะตอบโจทย์แน่นอนเพราะตัวละครถ้าเราตัว burst 3เนี่ยมันก็เคลียร์มอนได้ดีอยู่แล้วใช่ไหมแล้วถ้าเราได้ตัว burst 2มาช่วยเคลียร์มอนอีกเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่ามันน่าจะเก่งมากๆนะครับเพราะตัวนี้เนี่ย จริงๆแล้วไม่ต้องบอกก็ได้เพราะทุกคนก็น่าจะเคยของใหม่กันอยู่แล้วนะครับแล้วก็โหนายูตะสวยขนาดนี้นะมี skin แบบสวยงามขนาดนี้ก็คิดว่าน่าจะทุกคนจะต้องจัดนะครับแล้วก็ใครที่มาเล่นวันที่ 30 ตู้ตัวละครนี้ก็มีอยู่แล้วด้วยคิดว่าน่าจะหากันไม่ยากนะครับเพราะว่าเรากดที่ตู้เนี่ยยังไงยังไงเนี่ยการที่จะได้นายูตะเนี่ยมันง่ายมากๆอยู่แล้วหรือถ้ามันไม่ได้จริงก็สามารถเป็นแลกตั๋วทองได้ในตอนที่ถึง200โลนะครับผมตัวนี้ก็เลยเป็นตัวละครแรกที่แนะนำก่อนนะครับ ต่อไปจะเป็นตัวละครหมวกแดงนะครับผมหมวกแดงอ่ะ หมวกแดงนี่ความจริงแล้วเนี่ยถ้าตอนนี้ข้อมูลของตัวนายูตะยังไม่รู้เนี่ยก็ถ้าให้เป็นอันดับหนึ่งด้วยซ้ำนะครับผมเพราะคิดว่าน่าจะเป็นตัวละครที่จำเป็นที่สุดนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วก็ผู้เล่น เก่าก็ตามที่แบบอยากจะกลับมาเล่นก็ควรจะหามาให้ได้เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมัน ไม่มีใครสามารถที่จะ เขาเรียกอะไรนะ สามารถที่จะมาล้มได้นะครับผมเพราะว่าตัวหมวกแดงเนี่ยมีความสามารถที่ต่างจากคนอื่นก็คือเขาสามารถเป็นได้ทุก burst นะครับก็คือเป็น burst ที่ไม่เหมือนใครด้วยนะครับมันคือ burst ประเภทแบบ เป็นได้ทุก burst อะนะครับแต่ว่าจริงๆแล้ว burst หลักของเขาคือ burst 3นะครับ burst 3ก็ ความสำคัญหลักเลยอ่ะความสามารถ burst 3ก่อนเลยครับความสามารถ burst 3เนี่ยก็คือ เปลี่ยน เปลี่ยนจากปืน sniper กลายเป็นปืนใหญ่นะครับผมก็คือทำให้เราเนี่ยยิงได้รัวๆก็เคลียร์มอนได้แบบเต็มไปหมดเต็มแบบไม่ว่ามอนเยอะแค่ไหนก็ยิงแบบเป็นหมู่ได้หมดเลยนะครับแล้วก็หรือว่าตอนไปตีบอสเนี่ยก็จะเป็นการยิงปืนใหญ่ใส่ตัวแกนได้เลย ก็คือทำให้เราเนี่ยตีบอสได้แรงนะครับผมก็คือตัว damage นะครับเป็นตัว damage ธาตุเหล็กที่ดีที่สุดในเกมนะครับผมหรือว่าถ้าต่อให้ธาตุเหล็กไม่ชนะเนี่ยก็ถือว่า damage แบบแรงมากๆนะครับก็เป็นตัวละครที่ควรหามาก่อนนะครับแล้วก็ยังมีข้อดีอย่างหนึ่งคือเขาสามารถเป็น burst 1ได้นะ burst 2เราจะพูดถึงไม่ค่อยพูดถึงแล้วกันเพราะว่าไม่ค่อยนิยมที่จะกดเป็น burst 2เท่าไหร่นะครับผมแต่ว่า burst 1เนี่ยถามว่าสำคัญยังไงมันสำคัญมากๆ เพราะว่า บางทีถ้าเราไปเล่นเพื่อผ่านด่านอะไรพวกนี้การที่เรามี burst 1ในตัวละคร ในทีมเนี่ย แล้วใช้ตัวหมวกแดงเป็น burst 1ไปเลยเนี่ยเพราะว่าส่วนใหญ่เราผ่านด่านเนี่ยเราจะไม่ได้ผ่านหลายรอบเราจะตีแค่รอบเดียวแล้วจบเลยถ้าจบคือจบอะไรเงี้ยนะเพราะถ้าเรากด burst 1ของหมวกแดงเนี่ยทำให้เราเนี่ยประหยัดการใช้ burst 1ตัวอื่นได้เลยนะครับแล้ว burst 1เนี่ยเขาก็ทำหน้าที่ได้ดีด้วยเพราะว่า buff attack กันทั้งทีมเลยนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยตัวละครนี้ก็เลยควรค่ากับการหามาก่อนนะครับแต่รายละเอียดหลักๆผมอาจจะไม่ได้บอกแบบละเอียดมากนะแต่ให้รู้ว่าเป็นตัวละคร damage ที่ดีแล้วกันนะครับดูจาก footage ทางซ้ายเนี่ยก็เป็นตัวละครที่น่าเล่นเลยนะครับต่อไปจะเป็นตัวละครก็คือซินเดอเรลล่านะครับผมซินเดอเรลล่าก็เป็นตัวละครที่ควรค่าแก่การหามานะครับผมเพราะว่าเซล่าก็เป็นตัว damage เหมือนกันนะครับเอาจริงแล้วเนี่ยไอตัว 5 ตัวที่ผมแนะนำมาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นตัว damage ทั้งนั้นเลยนะครับแต่ว่าจะเป็นคนละธาตุกันนะครับอย่างเมื่อกี้เนี่ยที่ผ่านมาของตัวหมวกแดงเนี่ยจะเป็นธาตุเหล็กใช่ไหมต่อไปจะเป็นซินเดอเรลล่าธาตุสายฟ้านะแล้วธาตุสายฟ้าเนี่ยมีตัวละครที่เป็นตัว damage ดีๆเนี่ยน้อยมากๆนะครับซินเดอเรลล่าก็เลยเป็นตัวละครที่ดีมากในการที่เรามีตัวสายฟ้าเอาไว้เผื่อเอาไว้ตีบอสที่แพ้สายฟ้าได้นะครับผม ซินเดอเรลล่าเนี่ยถามว่าถ้าเอาตัวอธิบายสั้นๆเลยเนี่ยเซล่าเนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่เข้าใจง่ายนะครับก็คือยิงแรงนะครับและยิงแรงตามเลือดด้วยนะครับก็คือตายยากนะครับเพราะเลือดเขาเยอะเพราะเขาตัว low เขาเป็น low tank นะครับเป็น low tank เลือดเยอะและแถมยิงแรงตามเลือดนะครับก็คือเป็นตัวละครที่ ไม่ได้ตายง่ายๆนะครับแล้วก็มี ulti ที่ดีมากๆเพราะว่าทำ damage ได้แบบโหแรงสะใจเลยก็คืออย่างอันเนี้ยอัพเต็มมาใช่ไหมก็จะเป็น 1,300 คูณ 10ก็คือจะเป็น 13,000%นะครับคือแรงมากๆถ้าเป็นตัวละครตัวเดียวนะถ้าเป็นแบบบอสตัวเดียวนะแต่ถ้ามีหลายตัวก็จะแบ่งๆกันไปนะครับก็แบ่งๆกันไปก็ฆ่ามอนก็คือตีมอนได้10ตัวตายหมดแน่นอนอะไรเงี้ยนะครับก็จะไว้เคลียร์ map ก็ดีเอาไว้ตีบอสก็ดีนะครับก็เป็นตัว damage ที่ดีนะครับง่ายๆเป็นตัว damage ที่ดีนะเป็น damage ธาตุสายฟ้าที่ดีมากๆต่อไปก็จะมาแนะนำตัวสกาเลตเงาดำนะครับผมสกาเลตเงาดำก็จะเป็นตัวละคร ตัว damage เหมือนกันนะครับ damage ธาตุลมนะครับก็ที่ผมแนะนำตัว damage เพราะว่าเอามาแบกได้ดีนะเพราะว่าเขาแบบ damage จบได้ก็คือทุกอย่างก็ง่ายใช่ไหม ตัวละครตัวนี้นะครับจะเป็นตัว Rocket Launcher นะครับแต่ว่าก็ใช้ดาบเหมือนเดิมนะครับใช้ดาบฟันไปข้างหน้านะครับเมื่อตีก็จะมีจำนวนครั้งตามจำนวนแล้วก็จะทำให้แบบทำ damage ทั้ง map อะไรประมาณนี้นะครับตีกี่ครั้งกี่ครั้งก็ทำ damage ทั้ง map แล้วก็ยังมี เพิ่ม attack ให้กับตัวเองนะครับก็คือตัว damage แบบสุดใจเลยนะเพิ่มความกระสุนอะไรก็ตามเนี่ยก็คือเขาทำมาเพื่อทำ damage อะแล้วข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเขาเป็นธาตุลมนะครับเพราะเดี๋ยวพอ late game เนี่ยเดี๋ยวคุณจะได้ใช้ธาตุลมเนี่ยเป็นหลักในการตีปลาหมึกเพราะทุกคนจะต้องแบบได้วนแบบ เป็นตัวบอส late game ที่ทุกคนจะต้องตีทุกวันนะครับก็เลยแนะนำว่าตัวนี้ก็เป็นตัวละครที่ดีเหมือนกันในการที่จะหามานะครับแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้แบกในช่วงต้นเกมมากเพราะว่าเขาไม่ได้มีตัวที่จะแบบไม่ได้มี skill ที่จะเคลียร์มอนแบบ หมู่มากเท่าไหร่ นะสู้ 2 ตัวก่อนอันนี้ไม่ได้ที่สามารถยืดหยุ่นในการตีแบบรัวๆแบบหมู่ได้ตลอดเวลานะครับตัวนี้จะเน้นเอาไว้ตีบอสมากกว่านะครับดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วก็ไม่ได้ควรต้องรีบหาขนาดนั้นเพราะว่ากว่าจะไปถึง late game กว่าจะไปถึงตีปลาหมึกเนี่ยก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับก็ควรจะไปหาไอ้สองตัวแรกๆกันนั้นก่อนจะดีกว่านะครับ และสุดท้ายไซเรนนะครับผมตัวไซเรนตัวนี้เนี่ย เพิ่งจะมาไม่นานนี้เองก็คือ 2.5 ปี 2 ปีครึ่งที่ผ่านมานะครับผมเป็นตัวละครที่ตัว support นะครับอันนี้ก็เป็นตัว support เลยนะเพราะว่าเมื่อกี้พูดมาเนี่ยมีตัว damage 3ตัวละแล้วก็ตัวใหม่ที่ยังไม่แน่ใจว่าเก่งแค่ไหนนะแต่คิดว่าเก่งแน่นอนอยู่แล้วเป็นตัว support เหมือนกันนะครับเป็นตัวครบรอบ 3 ปี แล้วก็อันนี้เป็นตัวครบรอบ 2 ปีครึ่งนะครับที่ผ่านมาล่าสุดนี้เองนะครับเป็นตัวละคร support ที่เก่งแบบเก่งมากๆนะแล้วไม่มีใครซ้ำด้วยนะครับเป็น support เบอร์หนึ่งแล้วเบอร์หนึ่งเนี่ยไม่เคยมีตัวละครที่เก่งมานานแล้วเพราะว่าถ้าใครเคยเล่นแต่แรกๆเนี่ยลิตเติ้ลเนี่ยตัวลิตเติ้ลตัวคุณยายลิตเติ้ลเนี่ยแบกมานานมากๆแล้วในตำแหน่งที่ดีที่สุดในเบอร์หนึ่งนะครับในที่สุดก็มีตัวละครที่เก่งกว่าแล้วนั่นก็คือตัวนี้ก็คือตัวไซเรนนะครับตัวไซเรนถามว่าดียังไงนะครับก็พื้นฐานตามมาตรฐานของเบอร์หนึ่งก็คือมีลด cooldown ก่อนอย่างแรกนะครับมันต้องมีอยู่แล้วนะถ้าไม่มีลด cooldown เนี่ยมันจะไม่สามารถวนไอตัว burst damage ได้ทันนะครับเป็นพื้นฐานที่เบอร์หนึ่งจะเก่งต้องมีลด cooldown ก่อนอย่างแรกนะครับและอย่างที่2ก็ยังมีเพิ่ม damage ให้กับทั้งทีมนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องการเติมเกจนะครับ เมื่อทั้งทีมเนี่ยยิงครบ 400 นัดนะครับ เพราะเนี่ยตัวละครนี้เนี่ยจะเก่งกับทีมที่ ใช้กระสุนเยอะๆนะครับใช้กระสุนเยอะๆแล้วยิงเร็วๆนะครับก็ใช้พวกตัวSMG หรือว่าตัว MG อะไรพวกนี้นะมันจะยิงเร็วๆอะไรพวกนี้นะก็จะทำให้ burst เติมเกจได้ไวนะครับก็แต่จริงแล้วตัว damage ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกนั้นอยู่แล้วเป็นพวก MG เป็นพวกSMG พวกนี้อยู่แล้วเนาะ ก็ไม่ยากอยู่แล้วที่จะไปเล่นทำทีมขึ้นมานะครับแล้วก็ skill ที่2เนี่ยก็ทำให้ทั้งทีมเนี่ยตีแรงขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ เมื่อตีครบ 50 ครั้งตัวเป้าหมายเนี่ยจะไอตัวฟองเนี่ยจะระเบิดและทำให้ติด stun ได้ด้วยทำให้เราสามารถผ่านด่านที่มันยากๆเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้มันดีมากๆแล้วมันโดนทั้ง map เลยนะโดนทั้ง map เลยขอแค่ตีครบ 50 ฟองอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ยังทำ damage ได้ด้วยนะครับเอาไว้เคลียร์มอนกิกี้ตามด่านตามบอสที่มันเสกมอนกิกี้ลงมานะครับมันยิ่งดีมากๆนะครับในการที่จะใช้ skill 2ในการเคลียร์มอนกิกี้ได้และสุดท้ายตัว burst skill นะครับตัว burst skill เนี่ยก็จริงแล้วก็ไม่ได้หวือหวาอะไรแต่ก็ตามมาตรฐานนะครับก็คือ buff damage ให้กับเพื่อนๆนะครับ buff damage ให้ แล้วก็มีเพิ่ม reload ให้ด้วย แล้วก็ buff attack กับตัวเองนะครับผมเพราะว่าเขามี damage จากตัวเองของไอการฟองระเบิดด้วยนะก็เลยต้องให้ตัวเองเนี่ยตีแรงด้วยนะวิธีการทำของก็คือทำให้ตัวเองแรงๆนะเพราะงั้นเนี่ยตัวไซเรนเนี่ยก็จะทำ damage ได้แรงด้วย พร้อมกับ buff ให้กับทั้งทีมด้วยนะครับผมงั้นตัวนี้เนี่ยความจริงแล้วเนี่ยคิดว่าแนะนำที่สุดใน 5 ตัวนะ เพราะว่าใน 5 ตัวเนี่ยตัว damage เนี่ยมันจริงมันตัวไหนก็ได้ใช่ไหม สักตัวหนึ่งมานะครับ แล้วก็ตัวไอตัว5ไอตัวครบรอบ 3 ปีเนี่ย ก็เป็น burst 2ถ้ามีตัวนี้ burst 1เนี่ยมันก็ perfect เลย แล้ว burst 3เราไปหาตัวอื่นก็ได้นะครับ แต่จริงๆแล้วเราก็จริงๆถ้าให้ดีควรจะหาให้ได้3 burst เลยจะดีมาก เพราะมันจะพาแบกไปได้ไกลๆแล้วอีก 2 ตัวเราก็หาตัวอะไรก็ได้มายัดใส่ให้มันครบทีมนะครับผมงั้นตัวนี้ตัวละครตัวนี้น่าสนใจมากนะครับสำหรับไซเลน โอเคก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังกลับเข้ามาเล่นนะครับแล้วก็ผู้การใหม่ๆที่กำลังเข้ามาเล่นนะครับผมเพื่อจะหานิเกะเก่งๆเข้าทีมนะครับแล้วถ้าใครจะเล่นในช่วงครบรอบ3ปีก็อย่าลืมโหลดเข้ามาเล่นกันได้นะครับเกมนี้มัน อยู่มา 3 ปีแล้วนะครับแล้วก็สร้างความตื่นเต้นให้กับเราได้เสมอนะครับแล้วถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนี้ต่อไปแล้วเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าหรือวันไลฟ์หน้าสำหรับเกมนี้ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ